สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนาเก่าครับ มื้อนี้ทีมงานมันสิลงไปขนข้าวครับ ขนข้าวครับขนข้าวที่เกี่ยวเสร็จแล้ว เนี่ย ไปกับรถคู่ใจเหมือนเดิม อีแท็กอีแท็ก ทีมงานอยู่กันลิน เนี่ย ไปไป หยุดลงทงลงทา เนี่ย <laughs> โอ้ ยังอ่ะ จัก เนี่ยกำลังไปแล้วขนข้าว ขนก็มีเกี่ยวก็มี โอ้ย ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าวะนี่วะ บรรยากาศยามแลงๆขนข้าวครับ แดดต้มลมตก
กระจกอยู่หลังแดงนะ พูดเสียมอยู่แบบนี้มันโอ้ยโอ้บ่ลงเป็นหมาลงแรง
เมียคนยังมาเลี้ยวเด้อเมีย เขาคนยังมาเลี้ยวเด้อ มันมาอยู่ดิมันเมื่อแล้วมันว่าไปหาผู้สาวว่าสัตว์ เกี่ยวก็มีคนก็มี บ่ฮู้กันครับมันว่าไปหาผู้สาวก่อนว่าสัตว์ เริ่มเริ่มบอกกันว่าหายอ้ายน้ำนี่เด้อว่าสัตว์ ไปก่อนเด้อพ่อใหญ่ไปหาผู้สาวก่อนว่าสัตว์ วะอีแก้วใช่วะ โอ้ น้าลุงเหลืองคือเขาล่มคักแท้
โอ้มันไป ไปเด้อ
ฮะ
เป็นกันแท้ไปเบิด เลยให้ ง่อยมันเกิดไม่หน่อยหรอก
พูด เอา โอ้ย เปียกกูซื้อว่าวมาเรียนในเปียก แกอะไรจะเกี่ยวหรอนี่ เขาจะแก้ได้เกี่ยวเดียวนี่บ่
เดี๋ยวผมเกี่ยวกับแค่มันเกี่ยวกัน
บรรยากาศยามแลงครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว เราก็ต้องมาขนข้าว ขนข้าว เตรียมไว้จะไปสีไปนวดครับ สีข้าวเปียก ลูกชาวไร่ชาวนา ก็ต้องเฮ็ดครับพี่น้อง บ่เฮ็ด เราก็บ่ได้กิน เนี่ย นี่แหละครับ ชีวิตต้องสู้ ขนขึ้นไปหมดแล้วติล่ะซุมนี่
ขึ้นด้วย
เอ้า ไปพู้นน่ะบาดพู้นเพิ่น อั่น ปู่อ่อนแนมหาอยู่หั้นนี่
พูดใส่
พู้นปู่อ่อนเกี่ยวข้าวอยู่พู้นแม่นอยู่บ่
ไม่ใช่
ไผซั้น
งาเตง แล้วก็แม่
บ่บ่
แล้วก็ยาจอย แล้วก็ คนบัน จังหวะ
ถึงจุดหมายแล้ว ที่จะขน นี่นะครับ มัดข้าว ที่เราจะขนขึ้นไป ต้องคอยทยอยขึ้นไป มาคนทยอยทยอยไปกองไว้ครับ กว่าจะเสร็จ แต่ละปี ก็จะได้ออกมาเป็น ข้าวครับ เนี่ย ยากเข็ญลำบาก ลำบากยากเข็ญ เอ้า ว่า นี่ เอ้า อันนี้ใส่รถเกี่ยวครับ เสร็จแล้ว ใช้รถเกี่ยว ไปไม่ใช่อีกละบาทนี่ ว้าย ถอยเข้าป่าเข้าดง มันมีหนูบ่วะ ฮะ ยัง
จับเนี่ย มันรู้แล้ว
ฮะ นี่
มันไม่ได้หลายปานนั้นนะ เอาจับจะช่วยเนาะ
ไว้เอา ยังว่ามัดสมนี่
เออมันยังไม่ได้แหงอยู่เมื่อวาน
คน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  อย่าดับสิหรอ ฮะ เนี่ย เดี๋ยวคนก็ไม่ได้ให้พุ่นน่ะ
ว่าละกับคนไปอยู่สวนนี่ล่ะ แต่ที่อ้อมขึ้นไปหั่นตัว ลงกลางน้ำเด้อ
ก็มาลงกลางสิ แย่ได้หลายมัน เอาเต็มที่เลยบ่นี่
เป็นที่เลย
โอ้ย
เปิดมาอีก
บ่สุกซอยเด้อ สุกรถมันเมื่อยแท้เด้อกูสิบอกให้
หัวหนทางก็คนได้เคยเอาขึ้นไปจักเทียเด้
นั่นแล้ว เนี่ย ขนเถอะว่ามื้อเช้าหมูลงมาขนอยู่
เนี่ยคนอยู่นี่คนได้เอาขึ้นหลวงขึ้นแถวนี่
สุกล้อเหล็กเด้ออีพอมันลุกสุกล้อยางเด้อกูสิบอกให้ ถอยคือขวดนะกูสิบอกให้โลดนะ ขนเขาลงก็ลุบโลดนะ จากที่เฮ็ดดีมาเสียงมาจบตายตอนจบตอนรถติด พูนเลยพูนเลย เฮ็ดหลังเตาเลย เฮ็ดหลังเตาเลย ฮะ เฮ็ดพูนหลังเตาไหม เนี่ย โอ้ยมันหนักอยู่เด้อนี่กูสิบอกให้
เนาะเดียว
อย่าว่าอันบ่หนักเด้อนี่ ซ้ำนี่ก็ได้นี่
ให้ให้ให้นึง
ได้พอหาสิบคนเราไปนี่เปียก ร้อยคนได้บ่ ดำเหมือนเลยบ่นี่ บ่มีวาน เปียกว่าได้เงินค่าลงเมื่อแล้วอ่ะ เปียกว่าขอยังขอสิบสอบเอาเปียกว่า คือเลี้ยงให้ดีเปียก ยังว่ามันอีกบ่ให้นี่
นี่ ไปถอยเขาหันนะ
ใครอีก
พวกสั้นกระเทียบนี่
มันถอยได้สบายอีพ่อ
เพราะว่าเทียบเขาไปเลย
รถหนักก็เด้อบาดนี่
มึงมันจะขึ้นกันเทียสนามได้อยู่
<laughs> เต้ ผมว่ามาขุดนี่
เออ โอ้กูคุณลงไปหัวคุณเหรอ
ขุดแต่เมื่อเช้านี่
เออ ได้ยังไง
หายังลุงเริงพระควานบ่ เกี่ยวจะมือไหนแล้วนี่ เอาไปขายเลยบ่นี่หรือตาก
พ่อลุง พ่อลุง ลุงรัง โลจะบาทครับ เขาลงอยู่
ลงแล้วเขาลง เขาออกหลายเนาะ วันนี้พ่อสิบ่เหลืออยู่เก้าบาทบ่เนาะ
บ่ขายอย่างคุณตากไว้ซื่อๆ ที่ไหนเขา
นี่ใส่นะใส่ โอ้สตาร์ทมือได้นี่พี่น้องเอ้ย ออโตเมติก โอ้ยกูย่านอยู่นี่ ขึ้น มันบ่ตรงนี่กูย่านอยู่นี่ กูย่านมันเกมอยู่นี่ เอาดีๆเด้อ ไป ไปดันลูกดัน ไป ไป โอ้ โอ้โน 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 โอ้ โอ้ ย ไปลงมาใส่
ถอยมาได้เด้อ
ไป สิเฮียบ่แห้งก่อนนี่ เฮียแนวใดนี่เอานี่เฮียบ่แห้งก่อนนี่
โอ้เฮีย
บ่เฮียไหนนี่มันเปบ่แห้งหรอ
ถอยมาอีกมันก็คัดหันห้อนตัว
เออ
แสดงว่าคนกันแท้มีฝีมือเลย
<laughs> บ่ว่ารถมันแห้งเลยบ่จังนี่ เกือบแล้วเกือบแล้ว ขึ้นเสร็จเรียบร้อย ไป ไปได้บ่เนาะ ไป ไปเออ บอกแล้วอย่าใส่หลายอย่าใส่หลาย <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วไป เร่งแห้งๆ เออ เออ ไปไหลลงไปเออ เออสลุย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  กลัวแล้วเกือบแล้วบ่เร่ง โอ้ย กดกันแท้บ่ดี อ่า คลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ